สวัสดีครับผมเบียร์เซต้านะครับ วันนี้เรามีทริปตกปลาหาเพื่อนคุยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงอาศัยรันนะครับ ประมาณเจ็ดโมงนะ วันนี้มีผมนะครับ มีพี่โจ๊กมีพี่เก่ง
ครับพี่โจสวัสดีครับ
แล้วก็น้องนนท์นะฮะอันนี้เราก็จะมาลงเรือกันตกปลาสีขนตามปีกโป๊ะ เอ่อก่อนที่จะลงเนี่ยรอไตเรามีเวลาอยู่เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องการใช้คันเบ็ดและอุปกรณ์ลงเรือนะครับ ว่าเรามีอะไรกันบ้างนะเอ่อหลักๆเลยนะครับ วันนี้ที่ผมเอามานะ ก็จะเป็น คันเซต้านะครับ เอ่อ Black Star Power Twist ตัวนี้จะเป็นคันหกฟุตหกนะครับ จะเป็นคันตึงๆหน่อย เวลาเราลงเรือเนี่ยปลาเนี่ยมันจะอยู่ตามปีกโป๊ะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเล่นปลาเนี่ยปลาขาดเหยื่อปุ๊บเนี่ยเขาจะวิ่งเข้าปีกโป๊ะทันทีฉะนั้นรบกวนหาคันตึงๆนิดนึงนะครับ ส่วนรอกนะฮะ อันนี้ก็เป็นเบอร์สองพันนะครับ รอกสูงหน่อย เพราะว่าเออมันจะได้เปรียบตอนที่ปลาเนี่ยมันวิ่งเข้าเนี่ยเราสามารถที่จะล้าง ได้ค่อนข้างไวนิดนึงนะครับ สายก็เป็น ศูนย์จุดสี่ นะฮะ แล้วก็ สายหน้านี่ผมขอเล่นแปดปอนด์เลยให้มันใหญ่นิดนึงนะครับ เออส่วนเหยื่อเนาะเหยื่อ ไมโครนะฮะ เราเริ่มพูดถึงไมโครก่อน ไมโครเนี่ยหาติดไปสาม ห้า เจ็ดนะครับ ติดไปเลยนะ อยู่ที่ว่าน้ำเนี่ยหน้างานเนี่ยมันจะเป็นยังไง ถ้าหน้างานน้ำเบาเราใช้เหยื่อเบา ถ้าหน้างานน้ำแรงเราก็ใช้เหยื่อหนักนิดนึงนะครับส่วนทรงเนี่ยให้หาติดไปเผื่อๆหลายๆทรงหน่อย บางทีปลามันกินทรงเล็กมันไม่ได้กินทรงใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วก็ อีก เรื่องนึงนะฮะ ก็คือถ้าใครเอาคัน solid มานะ ผมรบกวนนิดนึง อันนี้ประสบการณ์เลย หาคันที่เป็น hard solid นะครับ แล้วสาย P เอ่อสาย สายเนี่ยแนะนำให้เป็น fluoro หรือว่าเป็น เอ่อโพลีเอสเตอร์นะครับ ขนาดสายเนี่ยน่าจะเป็นสักสองถึงสองจุดห้าปอนด์ ส่วนเหยื่อหัว jig เนี่ย เดี๋ยวผมตัวอย่างให้ดูนะครับ ที่เราควรจะใช้นะ พยายามหาประมาณทรงอย่างนี้นะครับ เพราะว่า เหยื่อเอ่อหัว jig ทรงเนี้ย เวลามันลงน้ำเนี่ย มันจะตัดน้ำค่อนข้างไว มันจะไม่เหมือนเอ่อทรงบอลที่มันจะมันจะต้านน้ำนะครับ เวลาน้ำแรงๆเนี่ยตัวเนี้ยมันจะได้เปรียบนะ มันน่าใช้มากนะครับ ส่วน ส่วนเรื่องเหยื่อ เรื่องเรื่องเหยื่อนะครับ เรื่องเหยื่อถ้าน้ำเช้าเนี่ย ถ้าอากาศอย่างนี้นะครับ แสงยังไม่เยอะนะ พยายามเลือกสีสว่างสว่างหน่อยนะ สีสว่างสว่างที่ผมจะใช้นะครับ มันก็จะเป็นสีประมาณนี้ อ่ะสีชมพูอย่างนี้เลย นะครับ นะ สีชมพูอย่างนี้เลย ส่วนเรื่อง action เนี่ย ถ้าเราไปถึงหน้างานปุ๊บเนี่ย พยายามไม่ว่าจะเป็น หัว jig หรือหรือ micro jig ให้เหยื่อตกถึงพื้น นะครับแล้วเราไล่ระดับขึ้นมาเพราะไล่ระดับขึ้นมาเราปล่อยให้พยายามปล่อยให้เหยื่อเนี่ยตกถึงพื้นก่อนนะครับเราไล่ระดับนะอย่างน้ำเช้าๆเนี่ยบางทีปลาเนี่ยมันจะอยู่กลางน้ำ เผลอๆน่ะอยู่ผิวน้ำเลยปล่อยให้ตกปุ๊บเนี่ยปลาเขาจะมองแล้วเราไล่ระดับขึ้นมา ตอกตอกตอกปล่อยตกตอกตอกไล่ขึ้นไปตอกตอกพยายามจับจุดให้ได้ว่าปลามันอยู่ระดับไหนถ้าได้เสร็จปุ๊บเนี่ย เขาใส่ทันทีเช่นกันถ้าเป็นน้ำบ่าย น้ำบ่ายเนี่ยปลาเนี่ยนะเอออากาศมันจะร้อนนะครับปลาเขาจะอยู่ข้างล่างนะเราปล่อยให้เหยื่อเนี่ยลงไปข้างล่าง แล้วค่อยยกขึ้นมาปลามันจะอยู่แค่นี้ ปึ๊บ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 เขาเห็นเขากัดทันทีนะครับส่วนเรื่องความพร้อมเนี่ยเออเรื่องแรกเลยนะครับหนึ่งเลยพักผ่อนให้เพียงพอนะครับนอนให้เต็มที่นะเพราะว่าเราไปเรือเนี่ยบางทีเนี่ยไหนจะแสงแดดนะครับไหนจะลมไหนจะคลื่นนะ มันขึ้นพอมันขึ้นฝั่งมาแล้วมันจะล้านะครับเอ่อน้ำเตรียมให้พร้อมนะแต่สายเขามีให้ส่วนวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะ จะแตกไหมจะกี่ถุงนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะตกปลาหาเพื่อนคุยอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องณนนท์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดเพจตกปลาหาเพื่อนคุยเดี๋ยวเราเจอกันเราเจอกัน อ่ะโอเคนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูการตก micro jig นะครับบนเรือนะก็คือเราก็ อันนี้น้ำมันแรงเนาะเราก็ปล่อยให้มันเหยื่อมันจมหน่อยดีดไปปุ๊บรอแป๊บนึงให้มันไหลหน่อย อันนี้ผมใช้ห้ากรัมนะครับเราเล่นห้ากรัมนะ ห้ากรัม ปล่อยมันไหลแป๊บนึง ให้เหยื่อมันตกหน่อย โอเค ได้แล้วอ่ะสายหยุดละแล้วก็เคาะฮะปล่อย ปล่อย ปล่อยมากันละปล่อย ปล่อย ไล่ไป ไล่ไป นี่ไงไล่ไป ไล่ไป อ่ะไม่พอหมดปุ๊บ ไล่ใหม่ น่ะนักเก่งโดนแล้วฮะ ใส่บอสเปล่า
อันนี้เป็นลูกน้องบอส
ลูกน้องบอสฮะนักเก่งได้อยู่นัก
นี่
<laughs>
เก่งได้อยู่
เบ้ครับ
ลองดูนะครับมา ข้างหลังก็โดนนะ พี่โจ๊กก็โดนอยู่พี่โจ๊กนี่วันนี้ได้ไซส์ใหญ่เลย
นี่พี่โจ๊กโดนแล้วครับ
อ่านะครับดูไล่ไป ปึ๊บ กลับ ไม่ติดนี่อ่ะโดนแล้วนะเห็นนะ
นี่ครับโดนแล้วครับ
โดนแล้วนะ อ่าวิ่งนะเอาโหลด โอเค นี่ไง
นี่ครับโดนแล้วครับ
นี่ไงโดนแล้วฮะนี่ไง นี่ไง โอ้โหเกี่ยวข้างมา
เขียวข้า
เกี่ยวข้างมานะฮะปลาฟาว
ป่าป่าครับนี่ดูนะเก่ง
อ่าดูนักเก่งดีกว่านักเก่งนะดูนักเก่ง
ไปหาบอสที่ไหนเจอเนี่ย บอสไม่อยู่
นักเก่งจะหาบอสแล้วฮะ
มาดูใหม่ครับ
อ่าดูพี่โจ๊กครับดูพี่โจ๊ก
อืมโอ้โห
บอสมาแล้วครับบอส ไก่ตัวนี้วิ่งอย่างเดียวเลยเว้ย
โอ้โห
โอ้พี่โจ๊กใช้สวยเลย
เหยื่อมันเล็กนะไม่ลงไม่ลงไม่ถึง เราเหยื่อใหญ่
พี่โจ๊กก็ใช้เจ็ดกรัมไง
ห้าครับห้า
อ่า ตัวใหญ่เลย
เดลต้าห้ากรัม
เดลต้าห้ากรัม
ครับมาดูน้าเบียร์กัน
ยังหาปลาแมวอยู่เลยฮะนี่อ่ะหลุด
โดด อืม
ไม่เก่ง
บอสยังไม่หมดเถอะ
ลองดูจริง อืมไม่เก่งโดนแล้ว
อืม
อยากได้บอสเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้
นี่ไงอ่ะมา
นี่ โดนแล้วครับ
โดนแล้วครับนะเคาะ
ดูจากทรงแล้วเหมือนลูกบอสนะครับเนี่ย
เคาะไปอ่าโอเคนะเต็ม
ลูกบอสจริงๆ
โอเคครับเต็มปากครับ
ปากนะครับเคาะ ปล่อยตกนะฮะให้จมแล้วก็เคาะนะครับ ก็จะขึ้นมานะ
อืม
อ่าโอเค
โอเคครับ